เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะว่า You cannot fly like an eagle if your wing is like a wren. คุณไม่สามารถที่จะบินได้อย่างพญานกอินทรีหากวันนี้ปีกคุณเนี่ยยังเป็นเพียงนกกระจิบ ในปัจจุบันเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะให้ลูกเนี่ยไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มตามสิ่งที่ลูกกำลังจะสอบ ลูกกำลังจะสอบ IELTS ก็ไปติว IELTS ลูกกำลังจะไปสอบ TU-GET ก็ติว TU-GET มีเหตุผลที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยค่ะ ก็คือว่าลูกๆของเราเนี่ยนะคะพื้นฐานยังไม่แน่นพอ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่เป็นทักษะที่จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถต่อยอดอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะไปเรียนอะไรทั้งสิ้น นั่นคือทักษะของ Reading นั่นเองค่ะ Reading is not just reading การอ่านหนังสือไม่ได้เป็นเพียงแค่การอ่านหนังสือค่ะ การอ่านหนังสือนะคะ คือการคิดคือประสบการณ์ตรงที่เราเนี่ยได้เจอกับเนื้อหาเอง เรายอมรับกันเถอะค่ะว่าการอ่านหนังสือของเราเนี่ยยังไม่แข็งพอ สิ่งนี้ทำให้เวลาที่เราเนี่ยไปเรียนกวดวิชา เราเนี่ยได้คะแนนไม่เท่าเพื่อน ทั้งๆที่บางคนเนี่ยนะคะก็บากบั่นไม่ได้แพ้เพื่อนเลย เด็กหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะมีความตั้งใจ แต่ความตั้งใจของเขาเนี่ยนะคะต้องถูกทำลาย ก็เพราะว่าพื้นฐานของเขาไม่แน่นพอ บางคนเนี่ยนะคะมารู้ตัวอีกทีก็คือตอนม หก ที่กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย จะติวหนักแค่ไหนเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถที่จะไปตามเป้าหมายได้ ก็เลยเลือกที่จะลดคณะที่จะเข้าให้เบาลง ซึ่งคณะที่เบาลงก็ไม่ได้ตรงตามความที่ตัวเองอยากได้ Reading skill เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะครูฮวงมีคอร์สหนึ่งทำมาเพื่อความจำเป็นสำหรับเด็กไทยเลยนะคะ นั่นก็คือคอร์ส Reading Power ค่ะ Reading Power เนี่ยนะคะเราจะเรียนกันโดยแบ่งออกเป็นสาม level เลเวลแรกนะคะก็คือเป็น Basic Level สำหรับนักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานในการอ่าน อ่านช้าต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นค่ะ Basic Level of Reading Skill เนี่ยจะช่วยทำให้นักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือได้อย่างลื่นไหล แล้วก็มีความสุขในการเรียนหนังสือ อย่างที่สองเนี่ยค่ะเป็นระดับที่เรียกว่า intermediate level สำหรับนักเรียนที่มีพื้นฐานอยู่บ้าง และต้องการที่จะต่อยอดไปสู่ในระดับ advanced ที่จะทำข้อสอบที่เป็นทั้งภาคไทยและก็ภาคอินเตอร์ ระดับที่ สาม จะเป็นระดับที่เรียกว่า advanced level นักเรียนจะได้เจอข้อสอบจริง เจอข้อสอบที่หลากหลาย เจอ research ที่หลากหลายที่เป็นวารสารของเมืองนอก และจะทำให้นักเรียนเนี่ยเห็นเนื้อหาเอง และในที่สุดนักเรียนสามารถที่จะเขียนออกมา แล้วก็ผลิตผลงานตัวเองออกมา ในระยะเวลาอันรวดเร็วเพียง สี่ เดือนค่ะ เราเปิด Open ให้นักเรียนมต้นและมปลายทุกคน ที่อยากจะฝึกทักษะทางด้าน reading เนี่ยได้สมัครเข้ามาเลย โดยนักเรียนจะต้องทำ placement test ก่อนนะคะ ว่านักเรียนวันนี้เนี่ยระดับของ reading อยู่ใน level ไหนกันแน่ Reading Power เป็นคอร์สที่ส่งเสริมความคิดแล้วก็การอ่าน รวมถึงนักเรียนจะได้คำศัพท์ขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะได้ความรู้ทางไวยากรณ์ในแคมปัสของเราเนี่ยนะคะ จะมีทีมที่เรียกว่าพี่ๆ S A S พี่พี่ S A S เนี่ยนะคะ เราย่อมาจาก Student Assistant Support พี่ๆเหล่านี้นะคะ จะคอยให้ความช่วยเหลือนักเรียนในแต่ละวัน เวลาที่นักเรียนไปเรียนที่โรงเรียน หรือไปเจอ textbook หรือเจอศัพท์อะไรแปลกๆ นักเรียนสามารถที่จะเขียนลงมานะคะ ในการติดต่อกับพี่ๆได้เลย และพี่ๆเนี่ยนะคะ ก็จะมาถามครูหวงแล้วก็ตอบนักเรียนวันต่อวัน เราเปิดสอนกันเพียงวันเดียวค่ะ นั่นก็คือวันจันทร์เวลา ห้าโมงถึง สองทุ่ม หากนักเรียนสนใจนะคะ ให้นักเรียนโทรมา นี่ค่ะ ติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ เพื่อนัดการทำ placement test ก่อนที่จะเข้าเรียนค่ะ อยากเป็นคนเก่ง อยากมีอนาคตที่ไกล อยากจะมีปีกที่แข็งแรงเหมือนพญานกอินทรีมาเรียน Reading Power กัน และเจอกันค่ะ